เอาละครับผมกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนที่รับสู่ช่อง FLIXKLE แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Ace Racer วันนี้เราจะมาลองอะไรแปลกๆ มา ปึ๊บมาดูว่าทฤษฎีนี้จะใช้ได้ผลหรือเปล่า แรงจัดเลยวะ รอเพื่อนก่อน
มาแล้วเต๋า
ไปเลย อ่าแซงเพื่อนแซงคนอื่นมาก่อน
เนี่ยแซงเพื่อนอีกทีปั๊บได้เพิ่มมาแล้ว
นี่แซงอีก ไอ้เหี้ยลืมเข้าทางลัดเวนเอ้ย ทันปะวะ
เฮ้ยนิดเดียว
ทันเว้ยทัน ไม่ทัน
ไม่ทัน
เอาไม่ทันเองเอ้ย
ไม่ทันรูลงแล้ว
เอาใหม่ อีกรอบหนึ่ง รอบนี้น่าจะได้อยู่ ทางไอ้นี่ด้วย เก็บในโตเก็บอันติเมตเยอะ
มาแล้ว
ๆมา
ไป
มา แซง
เกือบแซง
แซง
เฮ้ยแซงว่าคือได้
แซง
ได้สอง
เออแซง
เฮ้ยจะหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอวะ โหหมดไวยังวะ
หมดไป
แต่แล้วตะกี้แซงมันถือว่าได้เยอะป่าวะ
มันมันก็ได้อะบางบางทีมันก็ได้เยอะบางทีมันก็ได้น้อยงงเหมือนกัน แล้วไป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 อืมอืมอืมชน
ไป มา
เฮ้ยทำไม
ตามอยู่
ทำไมช้าจังวะเนี่ยแต่เบสข้อเสียด่านเนี่ยคือมันมันอ้อมมันไม่ได้อ้อมทางลัดอะ เฮ้ยแต่เต็มตลอดเลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยเต็มอีกแล้วเต็มอีกแล้วเนี่ย
เต็มตลอดเลยไหม มาอ่ะกูตามไปกูตามไปเพื่อน
นี่ใช้ทีเดียวเนี่ย
กูตามไปอยู่
อุ้ย
กูตามไปอยู่
เฮ้ยชะลอชะลอให้แตกเป็นลงแล้ว
ลงแล้วเฮ้ยแต่ใช้นานอยู่เนี่ยรอบหนึ่งเลยเนี่ย
อืมแต่ แต่โคตรนานนะ
เก็บในโตรอ
<laughs> มาตัดได้ตัวกันเองทำไม มาแล้วไปไปก่อน
เออไป
แสง เฮ้ยเต็ม รู้แต่เต็มหลอดเลยอะ
มาแล้ว
ทันหรือเปล่า
ทันเด้
เฮ้ยรอด้วย ไม่ทัน
ไม่ทันวะ
เออต้องให้กูแซงคือ
แม่งเอ้ยและด่านนี้ห้าดาวด้วยโอ้โหชนมันเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมจะใช้ฟอร์ดมาแตงเนี่ยชน กี่ครั้งในหนึ่งเกม ภารกิจก็คือให้เพื่อนเข้าใจไว้ให้หมด <laughs> เดี๋ยวผมทิ้งท้ายไว้เอง มาครับ เป้าหมายของเราทั้งทีม รอเลยครับข้างหลัง โอเคได้อันติไว้แล้ว นี่ครับผมปาดก่อนเลยไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไป นี่ไงนี่มาดิเผาอ่ะเผาก็เจอ นี่ไง เผาชนเสร็จไม่พอครับรีเซ็ตรถมามาชนต่อ
โอ้
ไม่มีใครแซงฉันไปได้
ติดคือ
ชน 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 โอ้ตีหมด ไปต่อ มา ชน เอ้ยโหรถ รถพัง คือถ้ามันโดนเผาบ่อยๆมันก็พังเหมือนกันนะเนี่ยถ้าไม่ได้ชน <laughs> ผ่าล่วงทั้งคู่ นี่อะชน ชน ไหม้ด้วยร้อนแรงดั่งไฟเผา ชน ชน ชนรัวๆชนห้ามผ่าน ห้ามผ่าน ห้ามผ่าน ไม่มีใครผ่าน ฉันต้องที่สาม เออ มันเป็นแผนลงมาไล่ชน นายจะไม่ได้ผ่าน ชน ชน กี่รอบแล้วเนี่ย ชน โอ้ยไม่ไม่ไม่รถไม่ ชน รีรถ รีรถ ชน <laughs> รีรถ โอ้ถ้ามี catalyst นี่คือแบบ เรื่อยๆเลย <laughs> ยี่สิบสี่ครั้ง ซับผมต้องได้อยู่หน้า มา เพื่อนฉันต้องหนึ่งสอง อันดับสามห้ามมีใครเข้าอันดับ สามแทนฉันเป็นอันขาด ไหนวะ ปีเตอร์นี่ นี่ไงกวาดกวาด กวาด
ไปก่อน
กวาด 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 เอาดิ เฮ้ยอย่าแซง ต้องแซงข้างหน้าครับถึงจะชนฟอร์ดได้ เพื่อนแซงไปแล้วอ้าวเพื่อนเราหลุด ไม่เป็นไรหลุยฟอร์ดคันนี้บี้เอง มา มาดิ มา เฮ้ยมันแซงไปแล้ว
เอ้ยปัน
ตามไปอยู่ ชนกลางอากาศ
มันขึ้นไป แล้ว
ชนกลางอากาศกูบังกูบังให้อยู่เพื่อน เข้าเส้นชัย
<laughs> เอาเพื่อนหลุดเฉย โอ้โหโจมตีล้วนเลยวะเพื่อนสู้ๆนะ
โอ้โห แหมออกตัว นี่ชนไปหนึ่ง ชนไม่พอบังทางด่วนด้วย นี่ชนปิว ชนปิว ชนปิวเออแบ่งกันชน แบ่งกันชนปาดหน้าเขก เออไม่มีใครผ่านอันดับสามต้องเป็นฉัน เออไม่มีใครผ่านไม่มีใครผ่าน นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
เป็นไปได้ไง
นิ่งๆไว้นิ่งๆ นิ่งๆไว้ นิ่งๆไว้ โอ้มาดิ ไล่ชนทั้งหมดบางทางบาง บาง บาง หมุน หมุนรัวๆเลยวะ ข้างหน้า ดิฟเหรอดิฟเหรอดิฟเหรอ ดิฟ ดิฟ ไม่มีใครผ่าน You should not pass เอ้ย ดิฟคืออะไรไม่รู้จัก เออโหโดนติด มาดิ มา หืมกระโดดข้ามไม่ผ่าน ข้างหน้าไปแล้ว ดิฟ เออดิฟ โดนชนอย่างเงี้ยแหละ อ้าวคันข้างหน้าไปแล้ววะมองไม่เห็น ตามไปเก็บก่อน ชน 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 อ้าวชิรถพัง เวนเอ้ย อันติ ชน ชน <laughs> แบบพยายามออกข้างเลย ทีมฝั่งตรงข้ามพยายามออกข้าง โดนชนอยู่ดี ชน มา รอดักทางเนี้ย หนึ่ง สอง สาม เก็บทุกโค้ง อือหือ
ได้ไหมส่งฮอนปูไป
ได้ ไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ไปต่อ มาแล้ว นี่ชน ดัก ดักทางโค้ง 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 ดิฟกันทุกคน หยุดกันทุกคน เพื่อนแบบไม่เล่นเลย ฝั่งตรงข้ามบอกไม่เล่นแล้วเว้ย จอดกันรัวๆจอด
ฝั่งตรงข้ามบอกโยนโยนจอยโยนเกม โยนเกมทิ้งไป
น่าจะเยอะอยู่
โอ้โห เจ็ด
เอ็ม วี พี ไปเลย โอเคครับผมก็คอนเทนต์วันนี้ก็ประมาณนี้นะ แล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้อีกก็คอมเมนต์เข้ามาได้ หรือมีอะไรแปลกๆก็เอามาให้ลองได้นะ เดี๋ยวจะเอามาทำคลิปให้ดูสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย